อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาไขข้อข้องใจแล้วก็มาสอนเรื่องวิธีการแต่งดาขันเครื่องสี่ สำหรับคนที่ซื้อหนังสือไปแล้วจะได้สามารถนำไปใช้แล้วก็ประกอบพิธีได้ แบบถูกต้องนะตาม ตามความเชื่อของสำนักเราที่สืบทอดมานะครับขันตั้งนี่เป็นเครื่อง สักการะบูชาครูก่อนที่จะกระทำกิจการงานทางไสยเวททุกครั้งนะครับเราก็จะมีการตั้งขันตั้งซึ่งเครื่องขันตั้งนี่ก็จะมีทั้งเครื่องสี่เครื่องแปดเครื่องสิบสองเครื่องสามสิบสองเครื่องสามสิบหก แล้วก็เครื่องร้อยแปด นะครับเป็นต้น มีถึง เครื่อง หนึ่งพัน นี่นะก็สำหรับ กิจการงานใหญ่สำหรับพระมหากษัตริย์หรือว่าการก่อสร้างเจดีย์เป็นต้น นะครับอย่างขันเครื่องสี่นี่ก็มีความหมาย หมายถึงธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ นะหรือว่าจะหมายถึง คุณเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ก็ได้นะครับซึ่งปกติแล้วสำนักเรานะครับจะใช้ ขันเครื่องสี่นี่เป็นบรรทัดฐานเลยเพราะว่าเป็นคุณธาตุเป็นคุณอริยสัจสี่นะเวลาจะประกอบพิธีกรรม อะไรนะครับทางสำนักเรานี่จะจะตั้งขันเครื่องสี่ เสมอไม่ว่าจะเป็นลงเลขลงยันลงอักขระจุดเทียนนะเราก็จะทำการขึ้นขันเครื่องสี่ก่อนเสมอ ขันเครื่องสี่นั้นเป็นอย่างไรมี เครื่องประกอบอย่างไรบ้างนะอาจารย์ก็จะได้อธิบายให้ฟังก็คือนะครับหนึ่งมีสวยพลูสี่สวยนะครับ หรือว่ากรวยนั่นเองหนึ่งกรวยประกอบด้วย หมากสี่คำนะครับพับเข้าหา นะตั้งเป็นพระจันทร์ไง ขึ้นนะอ่า ใบพลูสี่ใบนะครับ เสียบเข้าไปในกรวยดอกไม้อ่าในกรวยในหรือในสวยดอกเนี่ยนะอ่าเป็นสวยหมากนั่นแหละนะ อืม จะทำด้วยกันอยู่ทั้งหมด สี่ชุดนะครับหรือสี่ สี่สวย สำคัญมากนะที่จะต้อง จดจำไว้แล้วก็เรียนรู้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ได้ใช้อยู่ตลอดเวลานะเวลาเราจะ ลงเครื่องลงยันปลุกเครื่องรางต่างๆนะเราจะได้ใช้ นี่ นะ อืม พับเข้านะสำหรับคนที่ดูกลวยดอกไม้ไม่ทันนี่มีอาจารย์มีให้ให้ชมในในคลิปของ YouTube เหมือนกันนะทำไว้แยกสำหรับทำกลวยไว้นะเอาต่อไปนี่เป็นกลวยดอกไม้นะกลวยดอกไม้ก็มีจำนวนสี่เหมือนกัน ครับ อ่ะอันนี้เป็นขันตั้งเป็นกระดาษนะอาจารย์จะดึงเทียนออกมาก่อน ให้เห็นว่าอ่านี่เทียนที่เอาไว้ใส่กลวยดอกไม้นี่เป็นแบบนี้ นะครับ อืม เป็นเทียนหางนะ หรือว่าบางที่เรียกเทียนแส้ เนาะ เป็นเทียนอันเล็ก เล่มเล็ก นะเป็นคู่เป็นคู่ นะครับ อ้าวในกลวยดอกไม้นี่เราใส่ข้าวตอก ครับ ใส่ข้าวตอกไปด้วย ทุกๆกลวย จากนั้นให้เรานำดอกไม้นะใส่เข้าไปในกลวย เป็นแบบนี้ เป็นการ ทำขันเครื่องสี แบบล้านนา นะ ซึ่งของต่างๆถ้าเราหาไม่ได้ นะทางสำนักเราก็มีมีจำหน่ายนะ เป็นชุดนะครับเป็นชุดขันเครื่องสี่แต่ว่าก็จะไม่มีของสดประเภทใบพลูเอ่ยนะดอกไม้เอ่ยนี่ไม่มีให้แต่ให้เราไปหาใบพลูหรือดอกไม้ เอาเองนะกลวยดอกไม้เราก็จะมีจัดทำเป็นแบบกระดาษสีเขียวแต่ถ้า เราสามารถไปเปลี่ยนเป็นใบตองได้จะดีกว่ามาก นะครับ โอเคขึ้นมาดูด้านบน ในขันตั้งนี่ประกอบไปด้วยกรวยหมาก นะสี่กรวยหมากพลูนี่นะสี่ชุด อืม มีผ้าขาว ผ้าแดง เทียนคู่บาทนี่ คู่บาท อันนี้เทียนคู่เฟือง นี่ นะมีคู่บาทคู่เฟืองใส่เข้าไปด้วย มีข้าวตอก มีข้าวเปลือกข้าวสาร มีข้าวตอกนะในนี้ยังไม่มีข้าวสารนะ เราก็ต้องไปหาข้าวสารมาใส่นะมีเบี้ยนะมีของมีค่าเป๊กแสงต่างๆมี เงินเก่าเงินโบราณนะอ่า แล้วก็กลวยดอกไม้ใส่เข้าไป สี่กลวย อืม บุหรี่นี่มีหรือไม่มีก็ได้นะอาจารย์ใส่ไว้ให้ ให้เป็น ของประดับให้ให้สวยงามขึ้นเป็นเครื่องสักการะบูชาครูบาอาจารย์ นะอันนี้ก็เป็นเหล็กจานนะสำหรับเอาไว้เขียนเลขเขียนยันอันนี้เราต้องเตรียมเองนะเป็นของสำนักเราเองนะสำหรับคนที่มีนะนั้นเนี่ยขันเครื่องสี่ประกอบไปด้วยสวยพลูสี่หมากสวยหมากสวยพลูสี่สวยดอกไม้สี่เบี้ยนะสิบสองตัวนะของมีค่ามีซองขาวใส่ตามศรัทธามีข้าวตอกสี่หยิบข้าวเปลือกข้าวสารผ้าขาวผ้าแดงนะเทียนสี่คู่เห็นไหมอ่าขันน้ำขมิ้นส้มปล่อยนี่ ขันน้ำขมิ้นส้มปล่อย อ่า ขันน้ำขมิ้นส้มปล่อย เดี๋ยวเราก็หาจัดวางได้ได้ตามประสงค์ของเราว่าเอ้ยวางยังไงมันจะสวยจะงามนะเราก็เลือกวางเอาส้มปล่อยเป็นฝักๆแบบนี้ นะนี่เรียกว่าส้มปล่อยนะ อ่าถ้า ใส่ลงไปนะสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้านะ